แม่โขง presents Seventh Heaven, presented by แม่โขง the Spirit of Thailand.
เมื่อแสงแดดสุดท้ายของฤดูร้อนกำลังจะถูกแทนที่ด้วยไอฝนอันแสนโรแมนติกของฤดูฝน สัญญาณเริ่มต้นของการเดินทางข้ามมหาสมุทรอีกครั้งของเหล่าบรรดานกนางนวล ก็ถึงเวลาที่ Seven Heaven จะบินลัดขอบฟ้าพาคุณผู้ชมสู่จังหวัดภูเก็ต เพื่อค้นพบกับอีกสองจุดหมายปลายทางที่น้อยคนจะได้มาสัมผัส สี่สิบห้า กิโลเมตรขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดภูเก็ต คุณจะได้พบกับหาดไม้ขาว หาดที่บริสุทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของเกาะภูเก็ต หาดที่เป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติสิรินาถ หาดที่เป็นที่อนุรักษ์เต่ามะเฟือง เต่าทะเลที่มีขนาดใหญ่และล้ำค่าที่สุดของจังหวัดภูเก็ต และเป็นที่ตั้งของอนันทราภูเก็ตวิลล่า รีสอร์ทที่สวยที่สุดบนหาดไม้ขาว การันตีด้วยรางวัล World Luxury Spa Award ในปี สองพันสิบเอ็ด และอีก สิบห้า กิโลเมตร ทางตะวันออกเฉียงใต้ คือหนึ่งในสามจุดปลายสุดของแผ่นดินภูเก็ต ที่ยื่นออกสู่ทะเลอันดามัน นั่นคือแหลมพันวา แหลมที่มีทิวทัศน์ที่สวยที่สุดในเกาะภูเก็ต สถานที่ที่แสงแรกของอาทิตย์ยามเช้า และแสงสุดท้ายของอาทิตย์ยามลับขอบฟ้า สามารถเห็นได้จากวิลล่าที่สร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณเอง จนทำให้ที่แห่งนี้โด่งดังไปทั่วโลกกับศรีพันวาภูเก็ต และตลอดเดือนมิถุนายนนี้สายการบินแอร์เอเชียพา Seven Heaven บินลัดขอบฟ้า เพื่อพาคุณผู้ชมไปร่วม Chase the Unexpected ณ สองจุดหมายปลายทางนี้ครับ หากความฝันของใครหลายๆคนคือการเป็นเจ้าของวิลล่าส่วนตัว ริมทะเลบนเกาะที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ภูเก็ตน่าจะเป็นคำตอบให้คุณได้ และคงเป็นสวรรค์ยิ่งกว่าหากวิลล่าแห่งนั้น คุณสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกด้วยฉากหลังของท้องทะเลอันดามัน ที่มีที่ตั้งอยู่บนแหลมที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของภูเก็ต และผู้สร้างสรรค์ให้สวรรค์เกิดขึ้นจริงบนพื้นที่ แปดสิบ ไร่ ผู้ที่เป็นเจ้าของวิลล่าสามชั้นขนาด ห้าพัน ตารางเมตร ที่เพิ่งสร้างเสร็จหลังนี้ วิลล่าส่วนตัวที่ยังไม่เคยมีใครได้เข้าไปเห็นและสัมผัสมาก่อน สวรรค์แห่งนี้รอคุณผู้ชมและ Seven Heaven ได้เข้าไปสัมผัส พร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา คุณประวานวรสิทธิ์อิสระ ผู้บริหารศรีพันวาภูเก็ตแห่งนี้ครับ คุณประวันครับโอ้โหชั้นนี้สวยมากๆเลย
ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับตรงนี้คือแหลมพันวาใช่ไหม
แหลมพันวาใช่ครับผมครับฮะก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งพันวาหนึ่งพันแล้วก็วา
ครับ
<laughs> เขาเรียกว่าเรียกแหลมพันวาคน
อ๋อที่มาของชื่อพันวาก็คือหนึ่งพันวา
ใช่ หนึ่งพันวาหรือว่าหนึ่งพันหลาอะไรเงี้ยใช่ครับใช่ครับผมครับจาก
หนึ่งพันหลา จากมุมนี้จะเห็นสองอ่าว
จะ ใช่เจนทองเอาเจนเอาเอามะขามก็เอาอันเนี้ยเอาแล้วก็อ่าวพันวาตรงเนี้ยครับผมใช่ครับฮะก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก
ครับ
ทั้งสองฝั่ง
อ๋อพอเราอยู่ท้ายแหลมก็จะเห็นทั้งพระอาทิตย์ขึ้น
ฮะ ใช่ครับผม
และพระอาทิตย์ตก
ใช่หรือว่าอยู่บนสันแหลมบ้านบางหลังที่ที่เรามองเนี่ยก็จะเห็นทั้งสองฝั่งมันก็เป็นปลายสุดของเกาะภูเก็ตเลยปลายตะวันออกเฉียงใต้ที่สุดของภูเก็ตฮะก็เราจะมีสองสองทะเลก็มีทะเลอันดามันกับทะเลทะเลอ่าวอ่าวพังงามาเจอกันอะไรเงี้ยครับผมครับผม
ครับ ครับนี่คือความพิเศษของ
ใช่ของ location เนี่ยครับใช่ครับผมฮะ
แหลมพันวา ครับและสีพันวาล่ะครับ
สีพันวาก็พิเศษก็วิวเราอยู่บนบนแหลมพันวาเนี่ยเราก็ได้วิวทั้งสองฝั่งเราเห็นเกาะยาวเห็นพีพีเห็นเกาะเอ่อไม้ท่อนแล้วก็อันนี้ฝั่งตะวันออกใช่ไหมครับผมแล้วฝั่งตะวันตกเราก็จะเห็นเกาะโลนเกาะแอลเกาะเอ่อ
ครับ
เอ่อเกาะราชาเราเห็นวิวทั้งหมดแล้วก็เห็นวิวภูเก็ตนะฮะ
การที่เราอยู่ในวิวที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับของภูเก็ตเงี้ย
ครับ
เวลาตื่นขึ้นมาเวลาก่อนจะหลับหรือเวลาใช้ชีวิตที่เนี่ยมันให้ความพิเศษมันให้อะไรความเหมือนเป็นสวรรค์กับเราไหมครับ
คือไม่อยากออกไม่อยากออกไปไหนจริงๆแล้ว
ครับ
อ่าไม่อยากออกไปไหนจริงๆเพราะมันมันก็ตื่นขึ้นมาก็ทุกอย่างมีครบหมดที่โรงแรมใช่ไหมฮะแต่วันนี้ก็ต้องออกไปกินออกออกไปกินอาหารข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศอะไรจริงๆแล้วก็แบบ ปีมากอยู่ที่นี่อยู่มาแปดปีก็คงไม่ย้ายไปไหนแล้วครับ
ครับ อ๋อพิสูจน์ได้แล้วเพราะตัวคุณปวันเองก็ย้ายมานี่แปดปี
ฮะ ฮะก็อยู่นี่ แปดปีฮะตั้งอ่า
รู้แต่ว่าทราบมาว่าศรีพันวาเนี่ย
ฮะ
ดังมากทุกที่
อ๋อ นิดหน่อยครับนิดหน่อยฮะ
ผมเห็น list รางวัลนี่ต่างๆมากมาย
อ๋อครับผมครับ
ครับเราอยากจะทราบจริงๆแล้วศรีพันวาคืออะไรครับจริงๆว่าเขาก็ว่าเป็น residence บางทีก็ว่าเป็นโรงแรมจริงๆแล้วคืออะไรครับ
ใช่ เป็นทั้งสองอย่างพอดีเครือบริษัทชาญอิสระเนี่ยมีมีทำ real estate ใช่ไหมฮะแล้วก็ตอนแรกก็จะทำเป็นบ้านขายแต่พอดีผมก็เห็นโอกาสว่ามันมีเราทำเป็น resident ทำเป็นโรงแรมผสมกันมันดีกว่า
ครับ
ก็เหนื่อยขึ้นหน่อยเพราะมันก็ต้องมาบริหารเองแต่ก็เราจะมีมันก็จะมีโรงแรมมีมีชีวิตชีวามากขึ้นมีงานให้คนทำมีสปา มีร้านอาหารมันมีความสนุกและความตื่นเต้นมากมากกว่าฮะ
นี่ผมจะพูดงี้ได้ไหมครับว่าเป็นเหมือนความพิเศษอย่างหนึ่งคือว่ามันเหมือนว่าเรามีบ้านส่วนตัวอันนึงแต่ว่าถ้าเราไม่ได้มาอยู่เราก็สามารถให้คนอื่นมาอยู่และเป็นรายได้ได้
ใช่ใช่แล้วพอเรามาอยู่ปุ๊บเราก็อยู่ในในโรงแรมที่มี service เต็มที่
ครับ
เต็ม max จริงๆใช่ครับผมฮะเนี่ย
อ๋อแต่ถ้าในมุมของผมคิดว่าไม่มีโอกาสซื้อบ้านก็มาใช้ชีวิตในโรงแรมบรรยากาศเดียวกัน
ใช่ ใช่บรรยากาศเดียวกันใช่ครับผมครับ
ทราบมาว่าชั้นนี้เพิ่งเสร็จด้วย
อ๋อหลังนี้เพิ่งเสร็จเมื่อมันเอ่อแปดเดือนที่แล้วครับผมฮะเพิ่งเสร็จจะเป็นอันนี้เป็นเป็นเหมือน
ครับ
show villa เป็น prototype ใหม่สำหรับสำหรับหลังต่อไปที่จะสร้างเป็นเหมือน mega villa เป็นหลัง ใหญ่ใหญ่พิเศษครับผมครับผมตอนนี้
ครับนี่ถ้าแบ่งตามนี้ครับตอนนี้ สี่พัน วานี่ไม่ทราบว่ามีทั้งเป็น resident ประมาณกี่หลังแล้วมีส่วนที่เป็นของโรงแรมประมาณกี่หลังครับ
มีมีมีทั้งหมดแปดสิบหลังใช่ไหมครับผมแล้วมี resident เนี่ยประมาณสามสิบแปดหลังแล้วที่เหลือเป็นห้องโรงแรมหมดเลย
ครับ
resident ของเราเนี่ยจะเป็นสามห้องนอนถึงหกห้องนอน
ครับ
โรงแรมเราเนี่ยจะเป็นแค่หนึ่งหนึ่งกับสองห้องนอนครับผมครับแล้วหลังที่เราจะสร้าง
ครับ
resident เพิ่มเนี่ยหลังต่อไปก็จะประมาณห้าห้าห้องนอนถึงหกห้องนอน
ครับ
แต่เป็นหลังใหญ่แบบ ห้าพัน ตารางเมตร
ครับ
อะไรเงี้ยครับผมครับ
ห้าพัน ตารางเมตรชั้นนี้ประมาณ
ห้าพันตารางเมตร
ห้าพัน ตารางเมตร
ชั้นนี้ชั้นนี้ประมาณชั้นนี้ชั้นนี้ประมาณหกประมาณหกร้อยครับผมฮะ
ครับ
ขึ้นขึ้นไปก็อีกหกร้อยหกร้อยกว่าอีกชั้นนึงก็อีกประมาณเกือบสี่ร้อยกว่าอีกอีกตึกนึงก็เนี่ยบวกกันเป็นห้าพันทั้งตึก build up area ครับ
เราถือว่าเป็นรายการแรกๆที่มาถ่ายหรือเปล่า
ใช่ครับผมฮะหลังนี้ใช่ครับ
โอ้ ดีใจจังเลยงั้นคุณวานช่วยพาเดินชมได้ไหมครับว่าไอ้ความพิเศษเวลาเห็นมุมตรงนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ
ครับผม ได้เลยครับได้
คุณวานครับไอ้วิลล่าประมาณ ห้าพัน ตารางเมตรเนี่ยครับหน้าตาเป็นยังไงครับ
หลังนี้มีสระน้ำสามสระ
อ๋อ
ใช่ไหมครับมีมีแปดห้องนอน
ครับ
เป็นโรงแรมอยู่ในอยู่ในโรงแรม
ครับ
ใช่
ก็คือทั้งตึกนี้สามชั้นเป็นของเรา
ทั้งตึก ใช่ครับผมฮะ
ห้าพัน ตารางเมตร
ห้าพันตารางเมตรใช่ครับแล้ว
ทุกชั้นมีสระว่ายน้ำ
ทุกชั้นมีสระว่ายน้ำใช่ครับผมฮะแล้วก็สระว่ายน้ำก็อยู่สาม
ครับ
location จะมีสระหนึ่งที่จะเห็นรอบรอบสามร้อยหกสิบองศาเลย
ครับ
ครับผมครับ
วิลล่าสวยๆแบบนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ครับ
มูลค่าก็ประมาณสามสามร้อยปลายๆฮะสามร้อยเกือบสี่ร้อยได้ฮะ
ประมาณสี่ร้อยล้านบาทไทย
ฮะ ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผมฮะราคาขาย
ครับ